สวัสดีครับ ชาวหนีเที่ยวกันวันนี้พวกเราสองคนขอพาชาวหนีเที่ยวกันไปเดินเล่นกันที่ห้างปาโก้ครับแล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปนั่งกินชาเขียวอร่อยๆกัน ไปดูกันว่าแต่ละเมนูเนี่ยจะน่าทานแค่ไหน หลังจากนั้นนะครับก็จะพาคุณผู้ชมไปดูห้องพักของโรงแรมที่เราพักกันทั้งหมดนี้จะอยู่ในหนีเที่ยวกันวันนี้ครับ
รู้เลยว่าทำไมคนไทยชอบพูดจริง มันมีแบบแบรนด์ที่คนไทยชอบมาหาที่ญี่ปุ่นอะว่างั้นเถอะ
เออ
โห ถ่ายรูปก่อนเลยอะ
เอาเลยขอบคุณมากมา
พาพี่ฟุกถ่ายให้หน่อยได้ไหม
โอ้โหอะไรกันอ่ะ
<laughs>
ตลอดเลย มันจะกลายเป็นเบียร์หิมะ
เออ เบียร์หิมะการ์เด้นอะไรเนี่ย
อันเนี้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าไง
เดี๋ยวเธอ โอ้ยเจอที่นวดทีไรนี่
เออมาดูว่ามันใช้ได้จริงไหมเนี่ย
เมื่อกี้โปรดิวเซอร์ผมถามอันนี้ไว้ทำอะไรไอ้ปุ่มปุ่มกระดิ่งไม่น่าผมกดเท่าไหร่ไม่มีใครมาเลย มันไม่ใช่กระดิ่ง
ค่ะวันนี้นะคะมิกิค่ะจะพามาช้อปปิ้งค่ะ ที่ห้างนะคะ ที่อยู่ข้างหลังเรานี่เลยนะคะ
พาร์โกซัปโปโรนะคะที่นี่มีชื่อ้เสียงมากๆสำหรับของไทยค่ะ
โอ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ของญี่ปุ่นก็ชอบมาก
ให้มิกิเดินพาไปดีกว่า
ๆโอเคค่ะไปนะค่ะ
อ่าไป ค่ะ
ชอบมากเลยญี่ปุ่นเนี่ยมันเดินมันเดินแบบเฉียงได้เลยเนาะ
ใช
คือเมือ่งไทยนี่มันต้องเดินอย่างนี้
คืออันนี้เขาหลายแยกแล้วก็แบบทุกแยกจะหยุดพร้อมกัน
เออ
แล้วก็อุ้ยอุ้ยหิมะ
เออระบบเขาแปลกๆแต่แต่แต่ชอบนะฮะเหมือนตอนที่ที่ที่โตเกียวก็เป็นห้าแยกตรงชิบูย่าก็
มันมากเลยห้าแยก
โอ้โหเดินชนกันมั่วไปหมดเลยครับสนุกมากเลย
อ่า
อ่าถึงแล้วค่ะ
อ๋อ
โอเค
นี่มันจะมีหลายชั้นใช่ไหมคะ
ค่ะรายการค่ะมีสองถึงชั้นแปดด้วยนะคะ
อุ้ยอันนี้น่ากินมากอ่ะ
เยอะ อาหารด้วย
เดี๋ยววันนี้จะต้องไปโดนนิดนึงนะพี่ฟุ๊ก
คือจะไปกินชาว่างั้นเหรอ
หากไอติมด้วย
อ๋อผมกำลังมองพิซซ่าอยู่เนี่ยสองร้านโอ้อยากกินหลายร้านเลย
<laughs> รู้เลยว่าทำไมคนไทยชอบพูดจริง
ลุก
มันมี Comme des Garçons มันมีเบาเบามันมีอ่า Onitsuka Tiger มันมีแบบ แบรนด์ที่คนไทยชอบมาหาที่ญี่ปุ่นอะว่างั้นเถอะ
เออ
เอาเป็นว่าเริ่มช็อปดีกว่าอยากช็อปแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ไป
อาหาร
ไปเชิญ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 
ค่ะ
เชิญเชิญเชิญ อ่ะโอ้โหเท่เลย <laughs>
อ๋อ นี่ไงโอนิซิกะ ที่คือว่าคนไทยนะคะ
อ่า
เวลามาเขาฮิตจะต้องมาซื้อมากๆ
ครับ เยอะแยะเลยนะ นี่ถุงมือ จะดูอุ่นดีป่ะเพราะว่าเนี่ยโอ้โหตั้งแต่มาเมืองนอกเนี่ยมามาประเทศเนี้ยรู้สึกเลยว่าถุงมือเป็นสิ่งสำคัญ
หนาวมาก
แล้วที่เบื่อที่สุดคือเวลาพี่ฟุกถ่ายรูปให้หน่อย
เออ
แบบเบื่อมากเลยแต่มันไม่เคยใช้ได้เลย
อันนี้ดูเหมือนจะได้
เฮ้ย
เพราะปลายมันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยมันใช้ได้นะเนี่ย
กดได้จริงจังปะคะ
นี่
ลองกดหลายๆอย่าง
นี่ไงกดได้ นี่ โอ้โหกดได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยแต่มันเจ๋งมากอะเพราะว่าพวกเราชอบโพสต์รูปอะค่ะ
ใช่แล้วเวลาหนาวๆนะถึงเวลาปุ๊บอ่ะถ่ายรูปให้หน่อยอืม
อืม
อืม อ่ะอ่ะเอาเสร็จอู้หนาว หนาวชีวิตพังมากเลยคือชีวิตพังมาก
แต่คือมันอดไม่ได้ไงรูปสวยๆก็ต้องถ่ายถ่ายเสร็จก็ต้องโพสต์ ยิ่งเรามีนี่เหมาจ่าย
เฮ้ยผม
TrueMove นะ
เออ
ก็แบบสัญญาณใช้ได้ทั้งวันอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่เฮ้ยผมว่าผมว่าโอเคนะ แถมเซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีก
เอาไหมล่ะ
นะเอา
ถ้าเอาก็เอาเลยอะ
ไว้นะครับเวลามาเมืองนอก พกเงินสดมากำลังพอดีแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเอ่อมีความจำเป็นจะต้องเอาเงินสดออกมาอย่าใช้ credit card เด็ดขาด ใช้ เอ ที เอ็ม ยกเว้นว่าไม่มีเงินในในแบงก์นั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าคุณจะโดนชาร์จเยอะมากเลยนะฮะใช้ เอ ที เอ็ม ปกติแล้วก็กดแล้วก็กดให้เยอะที่สุดทีเดียวเพราะมันจะเสียค่าเอ่อ transaction per หนึ่งครั้งเนี่ยเท่ากันนะฮะ
อันนี้เลย <laughs> ไปดีกว่าอยากกินแล้ว นี่ค่ะมาถึงในร้านแล้วนะคะแล้วก็นี่ไงไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆคือส่วนใหญ่เวลาไปร้านญี่ปุ่นอ่ะมันจะแบบคิดแล้วอ่ะเนี่ยค่ะเป็นที่วางกระเป๋า
หรือใส่แจ็คเก็ต
เรียบร้อยเออหรือใส่แจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบ
เพราะว่าแจ็คเก็ต
ให้อ่ะส่วนใหญ่นะ
อ่ะฝากใส่นะครับ
มีอีกอันค่ะ
อ๋อมีแยก
นี่แหละเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆญี่ปุ่น
นี่
เมนูเมนูอ๋อเขาเอาเมนูมาให้แล้วนี่ โห
สรุปนะฮะ นี่ นี่ นี่ไม่เอาที่เหลือเอาหมดเลย
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเฮ้ยแต่พูดจริงๆนะคะว่าโอเค
ไม่แล้วเราโต๊ะมาเรียงกันเลยไหมแล้วก็สั่งหมดเลย
น่าเกลียด
จะได้รู้ว่าไหนอร่อย
คือ ร้านเนี้ยเท่าที่ดูโง่เฮงของขนมอ่ะ มันดูอร่อยจริงๆทุกอย่าง เรื่องเนี้ยลีไม่ค่อยพลาดจริงๆ
แล้วเขาเป็นคนบ้าขนมฮะอันนี้เรื่องจริง
คือคือลีอะสามารถดูจากหน้าตามันได้ว่ามันจะอร่อยไหมนะไม่เวอร์คือเป็นคนที่กินเยอะไปไงกินขนมเยอะมากชิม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 มันก็เลยแบบเหมือนเหมือนแล้วเรียนทำขนมมา
อืม เป็นเป็นพวกดูคนที่หน้าตาเวลาคบคนเนี่ยเขาไม่เลือกนิสัยเขาเลือกหน้าตาก่อน
ไม่ใช่เราดูออกว่าหน้าอย่างเงี้ยนิสัยจะดีหรือเปล่า
อ๋อโอเคไม่ผมอ้าวโอเคโอเคกำลังคิดอยู่ว่าโดนด่าหรือเปล่า
อ่า
โอเคโอเค
หมายถึงขนมไงหน้าตาอย่างนี้อร่อยหรือเปล่าอย่างนี้หมายถึง
เอ๊ะ ยังไงเนี่ย อ๋อแล้วคนรู้รู้ไหม
คนเหรออันนี้ไม่แน่ใจว่าดูผิดดูถูก สั่งเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
นี่ค่ะเขาก็มีหลายอย่างเลยแล้วก็ที่แน่ๆมันร้านชาเขียวลีต้องสั่งอะไรที่เป็นชาเขียวสักอย่างเพราะฉะนั้นลีสั่งไอติมชาเขียว
ครับ
ค่ะส่วนพี่ฟุกเนี่ยเลือกแทนให้ได้
ส่วน ผมเนี่ยปกติ ปกติเนี่ยผมจะโดนอย่างเงี้ยคือเรียนก็จะแบบว่าอันนี้ไอเอานี้ยูเอานี้สิ น่ากิน
แต่อันนี้ลีอ่านใจพี่ฟุกออกว่าพี่ฟุกอ่ะจะต้องสั่งอันที่เป็นเก่าลัดมองบลอง
คือ
ถูกไหมถูกไหม
ก็ถูก
นะ
ไม่แต่ว่าคือมันไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ผมเลือกเลยอะคือปกติแล้วก็คือเออเดี๋ยวเออพอเป็นเป็นร้านอาหารสั่งของหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็สั่งของเขาแล้วก็บอกอ๋อ he want this one มันรู้ได้ยังไงว่า want this one <laughs> ทุกครั้ง
อ้าว อ้าวงั้นเรามาทดลองกัน อันเนี้ย
ไม่น้องลีต้องเข้าใจว่ามันเล็กคุณผู้ชมมองไม่
you เดี๋ยวก่อน you want this one
เห็นหรอก ใช่ใช่
มองบลองที่ใส่หลายๆอย่าง
เออไม่รู้อันไหนอ่ะก็มองมองสักอันหนึ่งอ่ะ
เนี่ย เห็นไหม
ถ้าเลือกก็เลือกมองมองอยู่แล้วอ่ะ
อ่าเห็นไหม หน้าโอเคเดี๋ยวสั่งขนมกันค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาของจริงอ่ะมันจะเหมือนในรูปหรือเปล่า โหถ่ายรูปก่อนเลยอะ
เอาเลยขอบคุณมากมา
ฮะพี่ฟุกถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหอะไรกันอะ ตลอดเลย โอเค
โอเคอุ๊ยมาอีกแล้ว
โอ้โหเพียบเลย ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่
ของลีนะคะลีสั่งเป็นแบบ ไอศครีมชาเขียวที่มีแบบอันนี้มันเป็นเค้กแล้วก็แบบมีเป็นชั้นๆเลยค่ะคืออยากรู้ไงว่าแต่ละอย่างของเขาเนี่ยอร่อยสักแค่ไหนเพราะว่าข้างล่างอ่ะมันจะมีพวกเจลลี่มีพวกอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ครับส่วนของผมมันไม่ได้สั่งครับโดนบังคับสั่งแต่ก็อร่อยดี
เดี๋ยวชอบพูดจาแบบนี้เมื่อกี้คุณผู้ชมเป็นพยานใช่ไหมคะลีบอกว่าพี่ฟุกต้องชอบอันนี้แน่เลยใช่ไหมอ้าวให้เลือกเขาก็บอกว่าเป็นอันนี้จริงๆอย่างนี้เขาเรียกบังคับสั่งเหรอ
ไม่ใจจริงคืออยากตามใจรู้ว่าอยากกินเกินอันนึง
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย อืม คือ ชาเขียวเขาหอมอะค่ะพูดถึงนะ ทำแบบอร่อยเลยอะแล้วก็ไม่ขมเกินด้วย
คือเขา เขาชื่อ Nana's Green Tea อ่ะ
ใช่
คือถ้าเกิดชาเขียวเขาไม่หอมเนี่ยคือต้องเปลี่ยนชื่อร้านอะ
ใช่ หืมเค้กนี้ก็อร่อยอะเป็นเค้กชาเขียวอะ อืม อืมแต่ชาเขียวแบบเข้มข้นมากอะไม่หวานเลยพี่ฟุก
แบบดีฮะ
ฮะ อืม ขมไปหน่อยสำหรับคนไทยแต่คือจริงๆมันดีนะคะเพราะว่ามัทฉะยังไงก็ตามมันต้องขมหน่อย
อ่าอิ่ม
อิ่มเลยค่ะ
อ้วน
อะไรเนี่ย
หมายถึงตัวเองตัวเอง
นี่ค่ะพี่ฟุกถึงแล้ว
ครับ
โรงแรมที่มิกิชวนพวกเรามาพัก
อืม
Excel Hotel Tokyo นะคะ
ครับ
นี่ถึงแล้วอยู่ตรงหน้าไปดูห้องพักกันเลยดีกว่า
นี่ แต่ก่อนเข้าไปเนี่ยคืออยากรู้มากเลยว่าจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรเนาะคือ feeling เนี่ยนะสำหรับผมนะถ้าไม่ใช่หน้าหนาวไม่มีหิมะเนี่ยนะมันต้องเป็นแบบสวนคือนึกภาพแบบเป็น beer garden ออกไหมคือมานั่งกินเบียร์ตรงเนี้ย
มันได้เลยพี่ฟุกเลยว่า feel มันได้เลยค่ะ เพราะว่ามันมีหิมะใช่ไหม
จริง
ตั้งเสียบบนหิมะนะ มันก็เย็นเป็น beer garden แบบพี่ฟุกพูด
มันจะกลายเป็นเบียร์หิมะ
เออ เบียร์หิมะ garden
เฮ้ยมันต้องอร่อยอ่ะ
แต่ตอนนี้อยากลงไปนอนแบบว่านั่งมากเลยค่ะ
อืมผมว่าไปดูห้องก่อนดีกว่าไป
หรอ
เออไป
มันสวยมากเลยนะ
เออจริงแต่มันสวยจริงอะ
นี่
นี่เดินเลย
ไปดูห้องแรกกันก่อนเลยดีกว่าพี่ฟุ๊ก
ได้นี่เลย
อ่า
ห้องแรกที่เราจะมาดูกันเนี่ยเมื่อกี้
อันนี้ type ไหนคะ
เมื่อกี้ถามแล้วชื่อว่า Luxury Twin
อ่าก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ไอที่ต่ำสุด
นะครับ
standard
อ่าเพราะอันนั้นอันนั้นมันก็ต้องเป็นห้อง
ขึ้นมาอีก standard
deluxe
ค่ะ
หรือ premier หรือ standard อันนี้มัน Luxury แล้วแต่พูดถึงห้องไซส์นี้
ค่ะ อืมห้องไซส์มันดีมากนะ
กำลังดีเลยนะคือแบบมีโต๊ะทำงาน
จริงค่ะ
แล้วก็จริงๆสุดท้ายก็โดนแย่งเป็นโต๊ะแต่งหน้าแล้วก็มีที่เก็บกระเป๋านะฮะ
ค่ะ
เป็นแบบ station ทำงานเตียงก็แยก
ค่ะ
เออประเทศนี้ชอบเตียงแยกแล้วก็มีโซฟาแล้วก็มีที่สำคัญที่สุดเลยชอบอันนี้มากเลยนี่ฮึบอ้าน้องลีไปถ่ายห้องต่อไปได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะลองใช้บริการ
อะไรเนี่ย
อันเนี้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าไง
เดี๋ยวเธอ โอ้ยเจอที่นวดทีไรนี่
เออมาดูว่ามันใช้ได้จริงไหมเนี่ยแล้วนี่ผมเหมือนเก่งนะเหมือนดูภาษาญี่ปุ่นรู้เรื่องกดมั่ว
แสดงว่าทุกห้องที่เป็นแบบ type นี้เขาจะมีเก้าอี้นวดให้อะเหรอ
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้า Luxury Twin เนี่ยมันต้องมีเพราะว่ามันเป็น type นี้ไง
เออ แล้วก็มีวิว
โอ้นุเออจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันสถานีนั่นนี่เห็นเลยอะ
นี่
ซัปโปโรอะ
ใช่ใช่โอ้โหนี่เรานวดไปนะแล้วเราก็นั่งดูวิวไปนะ
อ๋อ มีแบบชิงช้าสวรรค์ด้วยอะค่ะ
โอ้ แล้วนี่กับช่วงปีหม่องปีใหม่นี่มันอาจจะมีจุดพงจุดพลุมันก็ต้องจุดตรงนี้นะ
จริง
แล้วก็นั่งนวดไปแล้วดูจุดพลุข้ามปีนะ
type นี้ประมาณเท่าไหร่อะคะพี่ฟุ๊ก
เมื่อกี้ถามมาแล้วประมาณห้าหมื่นเยน
ก็
นี่คือราคา rack rate หมายความว่าอาจจะหาถูกกว่านี้ได้
ประมาณหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ
นี่มาดูห้องน้ำดีกว่าค่ะ ให้พี่ฟุ๊กเขานวดไป
โอ้โหพอดีแล้วโอ้โหดูดิเฮ้ยเฮ้ยดูดิโอ้โหมันกำลังเสียบ
ยว
โหหลังแบบตึกๆเลยเนี่ย
ไม่ใช่ขายเครื่องนวดปล่อยเขาไป
โอ้สบาย
เอ้ย นี่ค่ะนี่ก็เป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นโถส้วมญี่ปุ่น นี่ แล้วก็มีนี่มีเก้าอี้ให้ด้วยนะล้างหน้าจะนั่งแต่งหน้าก็ได้ แล้วก็เวลามาค่ะปกติแล้วอ่ะพวกแบบห้องน้ำญี่ปุ่นที่เป็นโรงแรมญี่ปุ่นเขาชอบมีอย่างเงี้ยให้เป็นแบบสบู่ล้างหน้าโลชั่นเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ย นี่แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะคะห้องเล็กแต่เขาก็ใช้พื้นที่แบบ เป๊ะมากอ่ะคือมีอ่างน้ำ shower ติดกันแล้วก็มีที่นั่งด้วยนะ อืมกระทัดรัด นี่ค่ะก็เรียกได้ว่าไซส์แบบกระทัดรัดแต่ว่าดูไม่อึดอัด นี่พี่ฟุกนั่งนอกจากนวดแล้วนี่สเปรย์อะไรคะเนี่ย
ไม่ใช่น้ำหอมนะคืออย่างนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะต้องมีอย่างเงี้ยเขาเขา
เฮ้ยพอแล้ว
ไม่ได้ของขายนะเดี๋ยวมันเป็นที่ฉีดแบบดับกลิ่นเวลาเราไปกินพวกแบบเนื้อย่างกินอะไรเงี้ยมันจะเหม็นเนี่ยราเมงมันเหม็นไง
ค่ะ
อันนี้มันเสื้อมันจะได้ไม่เหม็น นึกออกไหมแล้วแล้วมันจะมีให้ในห้องทุกห้องเลยนี่ก็หยิบจากตู้เสื้อผ้า
อืม หาซื้อง่ายด้วยตามพวกซุปเปอร์อะไรเงี้ยมีหมด
เออตามซูเปอร์มีหมดเลยอ่ะผมก็ไปหยิบแบบซื้อมาเลยเพราะว่าเฮ้ย
ค่ะ
work นะ
พี่ฟุกคะ
ครับตัวสบาย
ขอขอขอพักนวดแป๊บนึงอะ
ยังไงฮะ อ๋อได้ได้
ลีตื่นเต้นอยากเห็นห้องที่ดีที่สุดของโรงแรม
โอเคได้ไป
ไปดูหน่อย
โอ้โหกำลัง feel เลยไป
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง feel มากไปไป
อือหือมันกำลังสั่นดึกดึกดึกเลย อ่านี่อ่ะเชิญจ้ะ
ว้าว
คราวนี้เนี่ยเรามาดูห้องดีสุดกันบ้าง
ดูใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ
ซึ่ง ก็มันใหญ่มันดีสุดอ่ะนี่ห้องนี้เนี่ยนะครับแปดสิบตารางเมตรนี่ผมไป
โอ้
search มาเมื่อกี้นี่เลยกด ด่วนๆในอินเทอร์เน็ต
เฮ้ยนี่มันเมาส์มอยว่ะ
ใช่เมาส์มอยกันว่ะดูนั่น
แล้วก็อันนั้นพาโกด้าเห็นเลยอ่ะ
นี่มองไปเห็นหมดเลยนะฮะ
ที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะเราเห็นเลย
เห็นไดเรกเลยอ่ะ
หูเราเห็นไปไกลมากผาขาวเชียว
วันนี้อากาศดีดี อืมเนอะ
โอ
มองไปทาง้ไหนก็ขาวไปหมดมองทางไหนก็สวยไปหมด
โอ้ ยน่าอยู่เลยห้องเนี้ย
จริงห้องนี้วิวดีแล้วก็
นี่มีแบบ
คือมันมีส่วนที่ชัดเจนคือมีทั้งโซฟา
ซิงค์ให้ด้วย
มีโต๊ะทานข้าวนะฮะ คือเหมาะสำหรับครอบครัวแล้วก็คนที่ของพลุงพลังหน่อย
นี่มีอันนี้ด้วยอ่ะ อ่ามีตู้เย็น
อืม
ต้มน้ำอะไรซิงค์ด้วย
อ่ะ มาห้องนอนกันบ้างนะฮะ
อื
นี่เปิดเลยดีกว่าจะได้เย็น
ม โอ้โห
นะ ชิลนะ
ก็ยังเห็นเมาส์มอยว่ะอีก
เฮ้ยแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจอย่างหนึ่งทำไมคนญี่ปุ่นเขาชอบนอนแยกกันอะ
คะ
คือทุกห้องเลยอะโดย average แล้วจะเป็น twin มากกว่า king
ค่ะ
คือถ้าเป็นที่ยุโรปหรือเป็นแบบเมืองไทยเราเนี่ยนะฮะยังไงต้องเป็น king size แต่พอเป็นที่เนี่ยมันจะเป็นเตียง twin หมดเลย
ค่ะ
แล้วก็แม้กระทั่งไปรีสอร์ทที่เป็นแบบออนเซ็น มันก็แยก
อืม
ผมเดาว่าสมัยก่อนเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขานอนเตียงเดี่ยวไงไอ้ที่ที่เวลาปูบนตาตามิแล้วเขาปูนอนมันก็เลยต้องทำเป็นเดี่ยวแล้วมันก็เลยคุ้นเคยกับว่าชีวิตต้องนอนคนเดียวเหมือนโนบิตะนึกออกไหมโนบิตะนอนคนเดียวอ่ะ
เออ ค่ะ อืม อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้
เอ้ยผมว่าใช่ชัวร์เลย
ไหนห้องน้ำ
อ่า ก็เป็นสัดส่วนดีก็แบบเออเป็นโถญี่ปุ่นอะไรเงี้ยชอบชอบ นะฮะเป็นใช้แล้วเนี่ยจะเช็ดก้นไม่เป็นพวกเนี้ย
น่าเกลียด
เพราะว่ามันทั้งเพราะว่ามันทั้งล้างทั้งเป่าเลยนะพวกเนี้ย
นี่พี่ปุ๊กโอ้โห
เออ ครับ
สามารถแช่น้ำเห็นอีกแล้ว เมาส์มอยว่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นสไตล์การอาบน้ำเหมือนออนเซ็นเลยน้องลีเห็นป่ะ
เออ
คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขามีวัฒนธรรมที่เขาต้องนั่งนะครับแล้วก็อาบน้ำโดยที่มันต้องเป็นขวดเยอะๆนะถ้าถ้าน้อยไม่พอใช้
ค่ะ
อ่าเสร็จปุ๊บเขาเปิดน้ำโดยที่น้ำเนี่ยเขาไม่ได้ล้างตัวนะคือหมายถึงว่า
อ่า แช่เฉย
สะ สะอาดแล้วไปแช่แล้วคนต่อไปก็ไปแช่ได้
ๆ และแช่เสร็จแล้วก็ต้องล้างตัวอีกนะคะเขาทำอย่างนี้
ใช่
แล้วก็ลีจะบอกว่าจริงๆแล้วอะชาติญี่ปุ่นอะเท่าที่ไปมาหลายประเทศนะ
เออมันนั่งตลอด
ก็อาบน้ำต้องนั่งอะ มีที่ไหน
แปรงแปรงฟันก็นั่งครับ
คือเนี่ยสบายมากเลย อาบน้ำ ถูหลัง คือไม่ต้องยืนเลย
เฮ้ยผมว่า ผมว่ามันปลอดภัยมันไม่ล้มไง
แต่ไม่เออก็นั่นแหละ
อ่าเขาเขาเขาคำนึงถึงความปลอดภัยมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เออ
อันนี้นี่เผื่อโปรดิวเซอร์ผมเมื่อกี้โปรดิวเซอร์ผมถามอันนี้ไว้ทำอะไรไอ้ปุ่มปุ่มกระดิ่งผมบอกไม่ใช่นี่ใครยังไม่รู้นะคุณผู้ชมส่วนใหญ่จะมีฮะมันทำอย่างนี้ฮะ เอาไว้ตากผ้าตากกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยเวลาสมมติซักใช่ไหมฮะแบบมาหลายวันเนี่ยก็เนี่ยแขวนได้นะครับนี่ นี่โปรดิวเซอร์ผมก็เลยบอกว่าโหมิน่าผมกดเท่าไหร่ไม่มีใครมาเลย มันไม่ใช่กระดิ่งปะโถ ไหนถ่ายหน้าโปรดิวเซอร์หน่อยดิ <laughs> โอ้แต่ห้องนี้นี่แบบวิวสวยแล้วก็แบบเฮ้ยไซส์ดีมาก
อืม ใช่
โอ้ นี่เมื่อกี้ถามราคาให้นะฮะเผื่อใครสนใจ rack rate ของเขาเนี่ยคือแสนสามหมื่นกว่าเยนนะครับก็แต่ถ้าเกิดเข้าไปในเว็บไซต์อะไรพวกนี้ผมว่ามันต้องมีถูกกว่านี้แหละอันนี้เป็นราคาเขาเรียกว่าตั้งนะครับ อ๋อมีห้องน้ำสองด้วยอ้าวออกมาจากห้องน้ำสองพอดี
มีสองห้องน้ำค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่แบบเออห้องน้ำจริง ค่ะ ก็ห้องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูส่วนต่างๆของโรงแรมดีกว่า
ครับ ได้ครับ ก็คือให้มาดูแล้วก็เลือกเองไปเลยว่า
ค่ะ
เอ้ย ถ้าเกิดมาจะพักแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าใช
มี่ห้องนี้แล้วก็ห้องอีกแบบหนึ่งเนาะ
แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ใช่ค่ะ
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่ตอนเช้าเรามาทานใน breakfast กันนะครับ อาหารก็มีให้เลือกเยอะดี แล้วก็นั่งกินไปดูหิมะตกไปชิลสุดๆไปเลย เสาร์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเดินเล่นที่ซัปโปโร แล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารแนวไคเซกิ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นแลนด์มาร์คของเขาเลยนะคะ แม้กระทั่งป้ายค่ะ มีภาษาไทยค่ะห้ามบุกรุกค่ะ
อ่า หรือเพราะคนไทยที่ชอบบุกรุก
เฮ้ย ไม่ใช่ ถนนเส้นนี้สวยนะพี่ฟุ๊กเขาเปิดไฟยาวทั้งเส้นเลย ตอนนี้
เราสองคนนะฮะ ก็เปลี่ยนเป็นคนญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว
ที่ใส่กิโมโนะก็ถึงเดินอย่างนี้ไง